เคยเห็นฝนตกแต่เป็นสีเลือดไหม ไม่ใช่หนัง ไม่ใช่ฝัน แต่มันเกิดขึ้นจริงบนโลกนี้ กลางเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ของอินเดียที่ชื่อว่าเกรละ คืนหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี 2001 ฟ้าครึ้ม เสียงลมแรง พายุเข้าเหมือนทุกปี แต่ครั้งนี้ฝนที่ตกลงมากลับไม่เหมือนเดิม หยดน้ำที่กระทบพื้นกลายเป็นสีแดงเข้มเหมือนเลือดสด ถนน ผนังบ้าน หลังคา ถูกย้อมแดงไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ตอนแรกหลายคนคิดว่าเป็นสีจากโรงงาน แต่ปัญหาคือที่นั่นไม่มีโรงงานสักแห่ง ฝนยังคงตกต่อเนื่องหลายวัน ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสี น้ำในโอ่งกลายเป็นแดงสด แม้แต่เสื้อผ้าที่ตากไว้ยังกลายเป็นสีสนิมเลือด ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น บางคนหนีเข้าบ้าน บางคนยกมือไหว้ฟ้า ข่าวลือแพร่ไปทั่วว่านี่อาจเป็นลางแห่งวันสิ้นโลก
รัฐบาลอินเดียต้องออกมาประกาศตรวจสอบทันที นักวิทยาศาสตร์เก็บตัวอย่างน้ำฝนสีแดงในขวดแก้ว ส่งตรงไปยังห้องแลบภายใต้ไฟนีออนสีฟ้าเย็น ผลตรวจรอบแรกออกมา ไม่พบสารพิษใด ๆ ไม่ใช่เลือดสัตว์ ไม่ใช่ของเสียจากโรงงาน แต่มันคืออะไร คำถามนี้ดังขึ้นทั่วประเทศ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาราชาในเกรละ จึงเริ่มตรวจอย่างละเอียดด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังสูง และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ขนลุก ในหยดน้ำฝนแดงเต็มไปด้วยเม็ดเล็กๆ คล้ายสปอร์ เม็ดพวกนี้มีผนังเซลล์หนา ทนความร้อนสูง พวกเขาเลยตั้งสมมุติฐานว่ามันคือสาหร่ายจุลชีพ ที่โดนพายุพัดขึ้นฟ้าแล้วตกกลับลงมาพร้อมฝน ฟังดูมีเหตุผลดีใช่ไหม แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น
เพราะอีกทีมหนึ่งจากอังกฤษเข้ามาช่วยตรวจสอบซ้ำ พวกเขานำตัวอย่างไปวิเคราะห์ DNA และผลที่ได้กลับไม่เข้ากับสิ่งมีชีวิตบนโลกเลย ข้อมูลนี้ถูกบันทึกในรายงานทางวิทยาศาสตร์จริงๆ แต่ก็ไม่มีใครอยากพูดถึงมันในวงกว้างนัก นักวิทย์บางคนถึงกับเสนอว่า เม็ดสปอร์เหล่านี้อาจมาจากอวกาศ ถูกพัดมากับอุกกาบาตที่ตกก่อนฝนแดงเพียงไม่กี่วัน ถ้าเป็นจริง นั่นหมายความว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกอาจเคยตกมาพร้อมฝน แต่ฝั่งนักวิทย์สายคลาสสิกก็ยังไม่เชื่อ พวกเขายืนยันว่ามันแค่สาหร่ายบนโลกนี่แหละ เพียงแต่ยังวิเคราะห์ไม่ครบเท่านั้น แต่คำตอบที่แน่ชัดไม่เคยมีใครให้ได้เลย จนวันหนึ่ง ฝนแดงที่เคยหายไปกลับมาอีกครั้ง ที่เดิม สีเดิม เวลาเกือบตรงกันเป๊ะ เหมือนมีใครจากบนฟ้ากดปุ่มรีเพลย์ และชาวบ้านก็ได้แต่ยืนมองขึ้นไปอย่างเงียบงัน ระหว่างที่เม็ดฝนสีเลือดโปรยลงมาอีกครั้ง นี่คือปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือข้อความจากจักรวาล เรื่องนี้มันยังไงวะ